โอเค มาละ เปิดคลิปละ โอเค
โอเค แย่กูรู้แล้วเวลา เวลามึงไงนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
คืออย่างแรกเลย
คือ
เสียงมึงไม่สะท้อน
อือฮึ
อย่างที่สองเสียงมึงเบาลง
อือฮึ อ้าวเขาจับทางได้แล้ว <laughs> สวยแล้ว <laughs> สวยแล้วเขาจับทางได้แล้ว แอบอัดไม่ได้แล้ว
แอบอัดช่างแม่งเหี้ยกูไม่พูดหรอก
<laughs>
อัดเชียอ่องไปแหละเหี้ยเชื่อกู
เอ่อคนนั้นเขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเวลาแอบอัดเขาพูดพูดซะเพลินเลยค่ะตั้งแต่คลิปไอ้ Google หันษา
เหี้ย
<laughs> เนี่ยหันษาเลยอะเอออันนั้น
หันจริงๆเนี่ย
เออเอาวันนี้เรามาพูดถึงความเจ็บปวดต่างๆที่เราเจอกันมาในชีวิต เอาผมเริ่มก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยหนักสุดเลย อย่างแรกคือ
พ่อมึงตายควย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่าง คือตอนนั้นอ่ะผมเปิดเทอมเมื่อเทอมที่แล้ว กำลังเดินเดินไปกินข้าวปกติเดินไปกินกันครอบครัวเอ่อทั้งครอบครัวไปกินข้าวอ่ะกินข้าวในโรงเรียนวันแล้วผมกินข้าวอ่ะกินอยู่สักพักใกล้หมดแล้วแหละกำลังใกล้หมดแล้ว
อือฮึ
เอ๊ะตอนนั้นน่าจะกินข้าวแบบหมูแดงหรือหมูกรอบเออหมูกรอบหมูกรอบ กินอยู่เอ๊ะข้าวหมูกรอบมีอะไรดำๆมา เอออาจจะเป็นซอสอะมั้งลองเขี่ยๆออกมาดูเอ๊ะไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เหี้ย
โอ้เหี้ยขาดำๆตัวดำๆมีปีกอือหือแมงวันไอ้เหี้ย <laughs> กูแดกข้าวตลอดนะแมงวันหลังจากนั้นถึงทุกวันเนี่ย
อ้ออ๋อเหี้ยแมงวัน
ก็ไม่สั่งข้าวหมูกรอบอีกเลย
กูก็ไม่แดกอีกเลย
ถูกต้องไม่กินข้าวหมูกรอบอีกเลยถึงวันนั้นนะ จากวันนั้นถึงวันเนี้ย
ไอ้ยังไง ไม่แฝกเงี้ย
<laughs> มาเล่าโชว์ให้สักเรื่องมีอะไร
ไม่รู้สิเหี้ย
เรื่องเจ็บปวดอะเรื่องที่แบบโอ้โหโคตรจะเจ็บปวดอะไรวะ
โดนทิ้งครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่ง
เกี่ยวเหี้ยวะ
มามางั้นเดี๋ยวเล่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน คือตอนนั้นน่ะ <laughs> แค่คิดกูก็เฮี้ยแล้วแบบโอ้เฮี้ยแค่คิด คือตอนนั้นเข้าไปเดินเข้าไปในห้องเออก็เดินเข้าไปในร้านซื้อขนมมาหนึ่งเป็นแบบ เออเค้กโรลมั้งน่าจะใช่ ซื้อมาเดินกลับมาที่ตึกลงที่ตึกประถมเออแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ประถมนะเรื่องมันหลายปีแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะเป็นคนที่เออฉลาดน้อยมากๆ คือแทนที่จะเอาขนมไปเก็บไว้ในกระเป๋าหรือเก็บไว้ในห้องอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำวางกับวางขนมทิ้งไว้ตรงนั้นเลยแล้วเดินเข้าห้องน้ำออกมาอีกทีอ่ะเออมีไอเด็กคนหนึ่งอ่ะเขานั่งอยู่ใช่ไหม แล้วข้างๆก็มีซองขนมเปล่าแล้วเขาก็กำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ถืออยู่ เฮ้ <laughs> ชัดเจน
เอ๊ะเหี้ยคุณคุณนะคุณทำไมคุณคุณเนี่ย
<laughs> หลังจากนั้นก็ทำให้รู้ว่าอ๋อไอ้เหี้ย
ขนมกูเหี้ย
<laughs> หลังจากนั้นนั้นเวลาผมจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรผมก็จะถือของติดไปด้วยหรือไม่ก็เอาไปหาที่แบบใส่กระเป๋า เพื่อนก็จะถามว่าใส่ทำไมวะมึงไม่เคยรู้เรื่องของกูไงล่ะ
มึงไม่เคยรู้เรื่องกูเหี้ย
<laughs> อ่ะโชว์สักเรื่องเนี่ย <laughs> เล่าจนเพลีย เพลียกับชีวิตตัวเองในอดีต โคตรเหี้ยเลย
อืมมีแต่เรื่องหลอนนี่เหี้ย เอาไหมล่ะหลอนเลยอะ
อ่ะโชว์ดิ
ไอ้เหี้ยคือวันนั้นวันนั้นเว้ยกูไปเข้าค่ายลูกเสือกับ เพื่อนกูเว้ยเหี้ยรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้น
อยู่ดีมีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสอง
อืม
กูรู้ใช่ไหมกูหมายถึงอะไร
ไม่ยังไง
ผีไม่หลอกกู
<laughs> เอา
พร้อมเพื่อนกูอีกสามคน
เจ็บปวด ให้เราเจ็บปวดเจอผี
ไม่ดิประมาณสี่คน
อืม
จากนั้นไอ้เหี้ย
มัน มันโดนยังไงมันเป็นยังไง
กูเจ็บปวดจริงๆได้นี่
คือ
แบบเนื้อเลยอะรู้ไหม แม่งหลังจากที่แม่งกลัวผีไอ้เหี้ย
คือทำไม
แม่งเอามือตบหน้ากู
<laughs> มันไม่น่ากลัวตรง
กูผิดอะไร
ไม่น่ากลัวตรงผีมันน่ากลัวตรงเพื่อนอะ
กูผิดอะไร ทำไมกูโดนไอ้เหี้ย
<laughs> กลัวผีตบหน้าเพื่อน <laughs> กลัวผีให้ตบหน้าเพื่อน
กูไม่เกี่ยวดิเหี้ย กูก็อยู่นิ่งๆของกูไอ้เหี้ยกูก็กลัวเหมือนมึงไอ้เหี้ยทำไมกูต้องโดนไอ้เหี้ย
<laughs> พูดถึงเรื่อง
โคตรเหี้ยเลยเวน